ดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า สวัสดียามเย็น ลมวีวีอยู่ <laughs> บ่ฮ้อนเด้จ้า แต่ว่าครึ้มเมิดมื้อ ครึ้มเมิดมื้อเมิดเว็น อากาศครึ้มก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ อากาศร้อนก็บ่เป็นตาอยู่ พับกระติบคือเก่าน่ะจ้า บ่แดดแต่ว่าอ้าว อันนี้เป็นตัวหน่วยของฟักทองจ้านี่ เวลาพับก็ให้ตัวข้างในกายขึ้นมานิดนึง เวลาเราหยิบเพิ่นจั่งบ่อันนี้นะจ้า จั่งหยิบถูก เราพับลงนี่แล้วก็จะ ถ้าเราบ่เฮ็ดกายออกมาก็จะหดเข้าไป อันนี้ตัวหน่วย นี่เราก็พับลงตามลายเลยจ้า ตอนพับก็หนีบให้แน่น บีบให้แน่นๆ ลายจั่งบ่เคลื่อน นี่ก็จะม้วนแล้ว อันนี้ก็คือกันจ้า พับง่ายๆ ตอนนี้นั่งอยู่ทางนอกจ้ะ นั่งอยู่หลังบ้าน ครึ้มหลายอยู่ในบ้านก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ บอกบ่ถูก ตัวนี้เราก็มาจัดมาแต่งเอาคือกันจ้านี่ มาจัดมาแต่งเอาให้เลางาม นี่ก็เพิ่นกายขึ้นมาคือกัน สีขาวๆเราก็พับลงหมดเลย จัดระเบียบให้เรากลมๆ มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากเดะจ้ะแต่ว่าตอนเราม้วนขอบอันทางในมัน ให้ม้วนแน่นๆ ม้วนแน่นๆเวลาเราพับปากก็จะม้วน ปากกระติบเราก็จะม้วนเห็นบ่ งามบ่จ้ะ นี่ก็คือหน่วยหนึ่ง เพิ่นถามว่ามันแน่นบ่อู้แน่นจ้า เปิดยาก <laughs> แน่นแล้วจ้านี่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้างามบ่ ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า